แม่ค้า ดูให้หน่อยจ้ะว่าอ้อยเป็นไรไม่รู้ค่ะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ไหวเลยไหนดูซิอาการเป็นยังไง
ค่ะ มันแห้งมากเลยอะค่ะ ดูให้หนูหน่อย
แหวกดูอันนี้เขาเรียกเพลี้ยแป้งนะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาการอื่นร่วมด้วยไหมใช่เลยตัวหนอนนี่เลยอันนี้เป็นทั้งแปลงไหมคะน้องเป็นกี่แปลงเป็นกี่ไร่เนี่ย
ก็แทบจะทั้งแปลงอะค่ะ
แทบจะทั้งแปลงมันเป็นเยอะแล้วนะเนี่ยเพลี้ยแป้งอะน้องถ้ามันลงนะคือมันจะไปดูดน้ำเลี้ยงของเราแล้วจะทำให้ลำต้นเนี่ยแห้งขึ้นเป็นเกาะๆหรือว่าเป็นทั้งแปลงเลย
ค่ะ ค่ะ เป็นเกาะๆค่ะพี่
เป็นเกาะๆโอ้อันดับแรกเลยนะเพลี้ยแป้งลงอันดับสองหนอนกอด้วยมาคู่กันเลย
แต่มันทั่วแปลง ค่ะ แบบนี้มันเป็นเยอะหรือยังคะพี่
แบบนี้มันเป็นเยอะแล้วน้องถ้าเป็นหนักแล้วตัวนี้เลยนี่เลยตัวนี้เลยนะคะอันทอบวกกับลอนโซ่คู่นี้เลยเจ้าเพี้ยแป้งตัวร้ายชุดนี้สำหรับพื้นที่สิบไร่นะคะเป็นเยอะแล้วนะแต่ถ้ามันเป็นน้อยๆยังไม่ถึงของน้องอะนะพี่แนะนำตัวนี้ประหยัดหน่อยนะคะอันนี้ชุดนี้ไทอามิท็อกแซมบวกลอนโซ่หนึ่งชุดห้าไร่นะถ้าเป็นยังไม่เยอะนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อันนี้คือเริ่มต้นเหรอพี่ แล้วถ้าเป็นหนักแล้วก็คือตัวนั้น
ใช่เริ่มต้น ใช่ถ้าเป็นหนักและขนาดบีบออกมาเป็นสีแดงๆแล้วเนี่ยตัวเป่งๆแล้วเนี่ยอ้วนๆกลมๆเนี่ยใช้ชุดนี้เลยเอาอยู่
โอ้ ค่ะ
นะแล้วก็ของน้องเนี่ยมีหนอนกอด้วยพี่แนะนำเป็นตัวนี้เลยโกแจ็คสันหนึ่งขวดอีมาน้ำเงินสองซองคู่นี้เลยน้องหนึ่งจุดสิบไร่
หนอนกอค่ะพี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่รวมไปได้เลยฉีดรวมไปได้เลยนะคะแล้วก็พี่แนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเย็นๆเนาะเพราะว่าแมลงพวกนี้ออกหากินช่วงเย็นๆนะคะแนะนำคู่นี้เลยชุดเดียวจบนะคะ
ค่ะ มันมีอะไรบ้างคะสรุปสิบไร่อะค่ะพี่ แบบเป็นเยอะแล้วอะ
สิบไร่เอาของหนูเลยนะเป็นเยอะพี่แนะนำตัวนี้เลยอันทอหนึ่งชุดมีสองขวดแล้วก็ลอนโซ่สองซองต่อพื้นที่สิบไร่บวกด้วยโกแจ็คสันหนึ่งขวดกับอีมาน้ำเงินสองซองชุดนี้เลยสำหรับพื้นที่สิบไร่เพี้ยแป้งเป็นเยอะกับนอนกอน้องเอาชุดนี้ไปได้เลย
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างนี้หนูบวกฮอร์โมนด้วยได้ไหมคะเนี่ย
บวกฮอร์โมนด้วยได้ไหมบวกได้เลยชุดนี้น้องสามารถบวกฮอร์โมนร่วมได้เลยนะ
โอเคพี่งั้นจัดให้หนูด่วนเลยค่ะ เดี๋ยวหนูเข้าแปลงเลย
โอเคกลับไปฉีดได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ เช้าวันพรุ่งนี้เนาะ โอเคค่ะพี่ จัดมาเลยพี่จัดมาเลย